รับซื้อเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2538 ในราคาสูงสุดถึง500 บาท แต่ว่าจะต้องดูตรงไหนดูยังไงถึงจะรับซื้อต้องมาศึกษาในคลิปนี้ก่อนนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเราติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Master Antique and เมตตามหามงคลนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับทางร้านเราเนี่ยจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2538 นะครับในราคาสูงสุดถึง500 บาทนะครับแต่ ไม่ได้รับซื้อทุกเหรียญนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับรับซื้อเฉพาะบล็อกที่หายากและนิยมนะครับเพราะว่าเหรียญ1บาทปี38เนี่ยมีจำนวนการผลิตที่เยอะมากๆนะครับถ้าจะซื้อทุกเหรียญทุกแบบเนี่ยผมบอกเลยครับว่าโอ้โหมีเงินกี่ล้านล้านก็ไม่พอซื้อนะครับฉะนั้นเนี่ยผมรับซื้อเฉพาะบล็อกที่แปลกบล็อกที่หายากเท่านั้นนะครับบอกไว้ก่อนเลยแต่จะต้องดูยังไงดูตรงไหนมาศึกษาไปด้วยกันนะครับ สำหรับเหรียญ1บาทปี38เนี่ยก็คือด้านหลังของเหรียญเนี่ยจะเป็นหลังวัดพระแก้วนะครับถ้าเป็นแบบเหรียญที่ระลึกยังไม่ได้พูดถึงนะครับดูเหรียญ1บาทปี38แบบนี้ก่อนนะครับเพราะว่าจะมีบางคนเนี่ยส่งเหรียญที่เป็นเหรียญที่ระลึกมานะครับเหรียญที่ระลึกไว้คุยกันทีหลังนะครับ เหรียญ1บาทปี38นะครับแบบที่ผมรับซื้อก็คือแบบนี้เพื่อนๆดูนะ เห็นไหมครับ เพื่อนๆลองพลิกเหรียญของเพื่อนๆดูนะครับพลิกแบบผมเลยนะครับอย่าพลิกแบบอื่น นี่ดูนะ ถ้าพลิกข้างนะครับจะเป็นแบบนี้ ปึ๊บเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม ถ้าพลิกข้างให้เป็นแบบนี้นะครับบางคนอยากพลิกกลับดูนะครับ เห็นไหมครับพลิกกลับก็จะได้แบบนี้เห็นไหม โอเคนะครับ นี่ใครมีลองหาดูนะครับลองพลิกแบบผมเนี่ย มีไหมมีไหมใครมีเหรียญ1บาทปี38แบบนี้นะครับลองพลิกแบบผมดูว่าคุณมีแบบนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าถ้าพลิกกลับ แบบนี้ครับเพราะว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ1บาทปี38ในบล็อกพระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรงดูยังไงเพื่อนๆเห็นไหมครับ ด้านพระเศียรหันขึ้นทางนี้เห็นไหมครับเราพลิกข้างปุ๊บเห็นไหม ด้านยอดเจดีย์ก็จะหันขึ้นทางนี้เหมือนกันเห็นไหมครับ พอเราพลิกกลับปุ๊บก็ยังเป็นพระเศียรตรงเห็นไหมครับแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นพระเศียรตรงถ้าเรานำมาส่องกับกระจกรูปจะออกมาแบบนี้นะครับ นี่ก็คือด้านพระเศียรกับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง นี่เห็นไหม ด้านพระเศียรกับด้านก้อยหันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ใครมีแบบนี้สภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยราคาสูงสุดคือ500บาทเลยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่แปลกแล้วก็เหรียญที่หายากนะครับส่วน ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นบล็อกพระเศียรกลับขออนุญาตนิดนึงนะครับถ้าเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ทางร้านไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่าเหรียญบล็อกพระเศียรกลับเนี่ยมีเยอะหาง่ายนะครับฉะนั้นเนี่ยจึงยังไม่มีราคานะครับ ก็ส่งมาได้ที่ทาง Facebook Fanpage นะครับ Master Antique นะครับ ทางร้านเราเนี่ยยินดีรับซื้อถ้าคุณมีเหรียญ1บาทปี38บล็อกพระเศียรตรงย้ำนะครับพระเศียรตรงนะครับไม่ใช่พระเศียรกลับนะครับเนื่องจากมีคนส่งบล็อกธรรมดามาวิธีถ่ายรูปนะครับให้เพื่อนๆถ่ายแบบนี้ดูนะครับ ถือถ่ายแบบนี้นะครับให้เห็นด้านพระเศียรทั้งสองข้างนะครับ ถือถ่ายแบบนี้นะครับอย่าถ่ายแบบวางราบอย่างนี้เพราะผมไม่รู้ว่าเป็นเศียรตรงหรือเศียรกลับนะครับย้ำนะครับให้ถือถ่ายส่องกับกระจกมาให้ผมเห็นทั้งสองด้านนะครับลิงก์อยู่ทางด้านล่างนะครับกดคลิกเข้ามาได้เลยคลิกเดียวเข้ามาได้ทันทีนะครับก็เป็นเหรียญที่ทางร้านเราเนี่ยยินดีรับซื้อถ้าเป็นเศียรตรงส่วนแบบอื่นเศียรเอียงเศียรเฉียงหรือเศียรกลับยังไม่ได้รับซื้อนะครับผมบอกไปตอนต้นคลิปแล้วว่า ร้านเราเนี่ยรับซื้อเฉพาะบล็อกที่หายากราคาแพงนะครับศึกษาก่อนนำมาขายทุกครั้งนะครับเราจะได้ไม่ผิดใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย ส่งมาแล้วมีอาการนิสัยไม่ดีนะครับก็คือหัวร้อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ศึกษาก่อนส่งมาขายแล้วกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอขอบคุณ FC ที่น่ารักแล้วก็นิสัยดีนะครับซึ่งมีหลายคนที่น่ารักแล้วก็นิสัยดีนะครับในขณะที่มันก็มีคนบางคนที่ ไม่ได้นิสัยดีแบบนั้นก็จริงไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับเพราะส่วนใหญ่คนนิสัยไม่ดีไม่ค่อยมีของหายากหรอกนะครับส่วนใหญ่คนที่ขายผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนนิสัยดีทั้งนั้นนะครับไอเหรียญที่ผมซื้อได้ทุกเหรียญเลยเนี่ยส่วนใหญ่คือเป็นคนที่นิสัยดีคุยง่ายกันเองทั้งนั้นนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ ศึกษาก่อนนำมาขายดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะมีน้องๆบางคนชอบอวดเอ้ยพี่ขออนุญาตนิดนึงนะครับผมมีเหรียญเยอะมีเหรียญแยะขออนุญาตนิดนึงเนี่ยก็คืออย่างสมมุติเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาก็ถ่ายมากลางๆมาปรากฏว่าผมไปดูอย่างเงี้ยเป็นเหรียญหาง่ายหมดเลยนะครับไม่ใช่เหรียญหายากอย่างเหรียญกาญจนาเนี่ยกาญจนาผมรับซื้อเศียรกลับเขาก็ส่งเศียรตรงมาให้ผมอย่างเหรียญทั่วไปผมรับซื้อเศียรตรงเขาก็ส่งเศียรกลับมาแบบนี้นะครับซึ่งมันมีน้องๆเยอะมากบอกพี่ผมมีเหรียญเยอะนะครับคือเยอะไม่เยอะเรื่องของคุณนะครับผมรับซื้อเหรียญหายากนะครับ นี่ เนี่ยเห็นไหมเหรียญธรรมดาผมก็รับซื้อเศียรตรงเขาก็ส่งเศียรกลับมาให้อะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ศึกษาก่อนนำมาขายเราจะได้ไม่ผิดใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่าผมก็อยากได้ของหายากคุณก็อยากได้เงินพอคุณมาหลอกผมว่าเอ้ยพี่ผมมีเยอะคือใจผมก็ชื้นแล้วว่าเฮ้ยมันแบบมีของเยอะนี่หว่า คือเราก็คิดว่าเฮ้ยมันมีของหายากที่ไหนได้มันเป็นของหาง่ายหมดเลยซึ่งร้านเราไม่ได้รับซื้อของหาง่ายนะครับผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ศึกษาก่อนนิดนึงนะครับใจเขาใจเรานะครับเหมือนคุณโดนหลอกว่ารักแต่เขาไม่ได้รักคุณอะความรู้สึกแบบนั้นเลยนะครับใจเขาใจเรานิดนึงนะครับถ้าคุณไม่รู้ว่าของที่คุณมีหายากหรือเปล่าคุณถ่ายรูปส่งมาเฉยๆก็พอนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับถ้าหายากผมไม่พลาดแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยก็ศึกษาก่อนแล้วค่อยนำมาขายก็ได้นะครับไม่ต้องรีบร้อนครับของหายากยังไงก็คือของหายากมีราคาอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ ดูนิดนึงนะครับร้านเรารับซื้อเหรียญหายากขายเหรียญหาง่ายบอกไปหลายครั้งแล้วนะครับยกตัวอย่างเนี่ยเหรียญบาทครุฑปี17อย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าเป็นบล็อกพระเศียรกลับแบบเนี้ยเห็นไหม ถ้าพลิกมาอย่างเงี้ยถ้าเป็นบล็อกพระเศียรกลับอย่างเงี้ยร้านเรามีขายนะครับเหรียญหนึ่งเนี่ยถ้าสภาพผ่านใช้เนี่ยก็ราคาไม่ถึง100นะครับ หลักสิบปลายๆนะครับแต่ถ้า สวยๆหน่อยก็หลายร้อยหน่อยนะครับขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยทุกอย่างขึ้นอยู่กับสภาพนะครับถ้าเหรียญคุณสวยก็จะแพงแต่ถ้าเหรียญคุณผ่านใช้ก็ไม่ค่อยแพงนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่งมาขายได้ที่ทาง Facebook ตอนนี้ก็ MasterAntique นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ